เป็นคำถามที่น่าสนใจจากเพื่อนสมาชิกบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ โทรเข้ามาสอบถามว่าตอนนี้ผมใช้งาน NVDA อยู่ แล้วก็ไม่ชอบแบบนี้เลย เขาใช้งานร่วมกับเสียงของ Vocalizer นะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าอย่างเช่นผม Windows R Run
Run dialog
แล้วจะพิมพ์ C colon
C.
C
Selection remove.
colon
C.
ทวิภาค
อ้าว colon กลายเป็นคำว่าทวิภาค จะกดจุดหรือ dot นะครับ กลายเป็นคำว่า
มหภาค
มหภาคอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆนะครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลย ข้อดีของการตั้งค่ารูปแบบนี้ ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ
Desk.
ที่เวลาพิมพ์ตัว
อัตภาค
โคลอนกลายเป็นไม่ใช่สิตัวเอกอาสวตัวแหวนนะแล้วถ้าเราจะใช้ตัวโคลอนต้องชิปวอแหวนใช่ไหม
ทวิภาค
มันกลายเป็นทวิภาคอย่างเงี้ยครับผมแล้วเวลาจะจุดกลายเป็น
มหภาค
มหภาค ข้อดีของการตั้งค่าแบบนี้คือเวลากดตัวเลข
1 1 2 3 4 5
เขาจะอ่านตัวเลขเป็นภาษาไทย แต่มันก็ประสบปัญหากับการฟังพวกสัญลักษณ์บางอย่างเป็นมหภาค ทวิภาค อะไรอย่างเงี้ยจะพิมพ์ c colon c colon
C.
ทวิภาค
เนี่ย
ทวิภาค
c ทวิภาคอย่างเงี้ย บางคนบอกไม่คุ้นจะปรับให้กลายเป็นอ่านตัวเลขภาษาอังกฤษ แล้วก็อ่านสัญลักษณ์เป็น colon semicolon แล้วก็อย่างตัวนี้เป็นอะไรนะ
อัตภาค
อัฒภาคคือ semicolon ใช่ไหมถ้าผิดไงขออภัยด้วยนะ ผมเริ่มสับสนกับชีวิตเหมือนกันก็วิธีการเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ถ้าคุณใช้ตัว Nuance Vocalizer อยู่นะครับ ก็กด NVDA key บวก Control สองปุ่มค้างไว้นะครับ กด Insert Control หรือ Cap Lock Control เสร็จแล้วลูกศรซ้ายอ้าวขวาก่อน
Pitch.
อันนี้ pitch ลูกศรซ้ายกลับมา
33
Insert กับ Control หรือ Cap Lock กับ Control กดค้างไว้ก่อนนะครับแล้วลูกศรซ้าย
Rate.
40
อันนี้ rate ความเร็ว ลูกศรซ้าย
Variant premium high.
ลูกศรซ้ายอีกที
Voice Kanaya, Thai, Thailand, it's
ถ้าตอนนี้
9
a variant voice Kanaya, Thai, Thailand.
เราเลื่อนลงเลื่อนลูกศรซ้ายมาที่ voice กัญญาไทยเนี่ยครับ แล้วกดลูกศรลง
Voice Samantha, English, United States.
แล้วปล่อยมือนะครับ ให้เป็น voice ตามด้วยชื่อภาษาอังกฤษที่คุณใช้งานอยู่อย่างของผมเป็น Samantha อย่างเงี้ย คราวนี้เราลองมากดเปลี่ยนกันดูครับอย่างเช่นWindows R
Run dialog.
C colon
C. C, colon.
กลายเป็น C colon แล้วถ้าจุดล่ะ
Dot.
เนี่ยเป็น dot แล้วถ้า
Semi.
semicolon เนี่ยเขาอ่านเป็น
Semi.
semi นะครับ ก็บางคนแต่ว่าตัวเลขจะกลายเป็น
1, 2, 3, 4.
แบบนี้นะครับ ดังนั้นเลือกใช้ตามความต้องการ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ตามประสบการณ์ของผม ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย แต่ว่าเพื่อนๆครับ แต่ละคนอาจจะมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นแค่หนึ่งประสบการณ์ที่ผมนำมาแบ่งปันกันว่า เอ๊ถ้าเนี่ยคุณไป insert control หรือ cap lock control นะครับ NVDA key บวก control และลูกศรซ้าย
Normalization off.
ลูกศรขวา
Voice Samantha, English, United States.
เนี่ย voice voice นะครับแล้วกดลูกศรขึ้นหา
Voice Kanaya, Thai, Thailand.
กัญญาหรือนาริสา เสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณใช้แบบนี้นะครับผม อ่ะอย่างเช่นผม run
Run dialog.
พิมพ์ตัวเลขก็จะกลายเป็น
1 2 3
เนี่ย1 2 3 4 5 6 ตามปกติ แต่ถ้าจะพิมพ์ C
C.
colon
123
C.
ทวิภาค
กลายเป็นทวิภาคอย่างเงี้ยกลายเป็นทวิภาค จุดก็จะกลายเป็น
มหภาค
มหภาคsemicolon
อัตภาค
กลายเป็นอัฒภาคอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าคุณชอบใช้แบบนี้ก็แบบนี้ แต่ถ้าไม่ชอบก็เหมือนเดิมครับNVDA key บวก control ลูกศรซ้ายหรือขวา
Normalize voice Kanaya.
หา voice แล้วก็เลือกลูกศรลงหาเสียงภาษาอังกฤษครับ
Thai. Thailand. Voice Samantha. English. United States.
คุณจะใช้เสียงไหนเอวาหรือจะเป็นเสียงไหนก็ตามนะครับอริสันหรืออย่างไรก็ถ้าชอบให้เขาอ่านเป็น colon semicolon dot นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้ได้ ก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกัน เอาเป็นว่าเขามีให้ปรับแล้วก็ตั้งค่าคุณเลือกเอาได้ตามใจชอบ แต่อาจจะมีการตั้งค่าอื่น ๆ ที่ผมอาจจะยังไม่ทราบอีก ก็สามารถทำสื่อแล้วส่งมาให้ทางเราช่วยเผยแพร่กับทาง 1414 ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว มาแบ่งปันความรู้เท่าที่ผมมีเลย บริการหมอคอมสวัสดีครับผม
บริการหมอคอม 1414 Plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที